อยู่ตรง
รอ สวัสดีเอฟ
ใช่ อี พี สอง
อี พี สองใช่และไอ้วินนิ่งอะตอนนี้หายไปไหน
หายตัว
ไอ้วินนิ่งโดนจวกไส้กูก็โดนจวกไส้ จากไอ้ผีเวรนั่น
ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะไปบีบคอผีโชว์เลยผมจะไม่กรี๊ดสักแอะคอยดู
ผี อะไรนะพูดหน่อย
กูจะไม่กรี๊ดสักแอะเลยคอยดูคอยคอยดูคอยดู
คนดูครับอย่าไปเชื่อมันครับไอ้เหี้ยนี่มันโม้เก่ง มันโม้ว่ามันมันมันเจอมันเจอซากไดโนเสาร์มันเจอเขาไดโนเสาร์ที่ไหนได้มันเจอเขาควายครับ มันเจอโครงกระดูกควายครับ ไอเอฟมึงไปไหน มันนึงครับไอเอฟมันมันต้องไปทำอันนั้นอยู่ คุณนี่มันก็หาวดังกันใจ แหกแหกปากได้ใช่ไหมตอนนี้
เกมนี้มันเล่นยังไงอะพี่
มันมันมันกูก็ไม่รู้ กูก็เล่นไม่เป็น
อะไรนี่
เอฟมันมีให้แปลมึงแปลให้กูหน่อย
ผมไปไม่เป็น
ยืมแป๊บนึง ไอ้นี่มันแปลว่าเหี้ยอะไรวะลองลองดู
เฮ้ยผมเข้าบ้านไม่ได้อะ
มันบอกให้ทำอะไรวะกูลืม ไอ้เหี้ยไอ้คุอ้าว เอฟ ยิ้มดูเป็นมันแปลว่าอะไรวะ สัตว์เอ้ยขนาดกูปิดการแจ้งเตือนแล้วยังมีคนทักหากูได้เลย ไอ้
นี่เครื่องปั่น
นะนะ
ออกซิเจน
I T I T แล้วก็ I S หรือ I T I S เออ อ๋อให้ฟังวิทยุ กูจำได้แค่กูลืม
ให้เราปีนเข้าหน้าต่าง
ไอ้ ไอ้ ฮะ เข้าหน้าบ้านดิมึงบ้าเปล่า
ขอเพิ่มแสงก่อนนะพี่อย่าเพิ่งนะขอเพิ่มแสงก่อน
เออเออเออกูเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านปั๊บมันจะกลายเป็นบุมุมมองบุคคลที่หนึ่ง
โอ้เฮีย
เปิดไฟได้แหละ
เปิดประตูยังไงอะพี่
เออ ก็คลิกดีสัตว์
คลิกคลิกค้างใช่ไหม
ไม่รู้เฮ้ยเจอวิทยุเปิดแม่งเลย
ผมเปิดไม่เป็นอะพี่อ๋อ
ผู้เหี้ยอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง
พี่ดูนะ
เอฟเอฟมามาหยิบไฟฉาย
ไหนไฟฉาย
ตรงโต๊ะ ไอ้ใช่ตรงนั้นไอ้เหี้ย กูกลัวแฉลงไม่ได้ เอาไว้ฟาดหัวพ่อ เนี่ยนะโอเคเก็บได้ใช่ไหม
ได้ละอืม
เออ ไอ้เหี้ยมันคงไม่มีผีมามาระเบิดตู้มหรอกมั้ง เนาะมึงว่าไหม
อืม
ไอ้เหี้ยมึงดูการถือไฟฉายดิไอ้เหี้ยมึงดูไฟฉายหันมาดูหันมาดูเหี้ย
โคตรเหี้ย
ไอ้ใจตรงไหลสัตว์
นึกว่าปิกาจูขี่
ปิกาจูปิกาจู
quest ต่อไปคืออะไรพี่
มามันมันยังไม่เปลี่ยน quest กูจำได้แค่
คุยอะไรวะแม่งกูจะเหยียบหน้าคนเขียนคอยดู
กูไม่จะบอกอะมันมีสอง quest ที่กูเห็น
เฮ้ยพี่ผมเจอฐานด้วย
เฮ้ยมันให้อ่านกฎ อะไรวะมันมีกล้องให้ดู แล้วก็จะมีเหี้ยอะไรบ้างไอสัตว์ให้ซ่อมให้ช่องแอร์เก็บของซ่อมไฟเจอตัวเหี้ยนั่นมาไอสัตว์มึงต้องรีบซ่อม
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
ผมเจอฐานพี่
เออเอฟมันมี
ถ้ากดถ้ากดแล้วมันจะใส่ให้อัตโนมัติเลยใช่ไหม
เออเอฟมาช่วยมาช่วยกูหน่อย เอาเอาเอามาปิดปิดไม่ให้ไอ้เหี้ยนั่นเข้ามา
หยิบไงวะผมหยิบไม้ไม่เป็น หยิบไม้ไงอ่ะอ๋อถือค้อนใช่ไหม
โอเค ปิดให้หมดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวไอ้ผีควยนั่นมันมาอีก เอ็มไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดเลยใช่ไหมว่าคลิปมันเป็นไง
ดูแล้ว
เป็นไง
ก็สนุกดี
มันมึงก็อยากเล่นด้วย นี่แหละเราต้องไว้อะไรให้ไอ้วินนิ่งเพราะไอ้วินนิ่งนั้นได้เลย
เขาได้เสียชีวิตลงไป
มาไอ้วินมึงโผล่มาแค่คลิปเดียวของช่องกู ไม่กูไม่ไม่เป็นไรนี่
หาไม้พี่
เพราะไงซะไอ้วินนิ่งมันก็เกิดใหม่ได้
ผมไม่เห็นไม้เลยอ๋ออันนี้มันเป็นกระจกเหรอ
เฮ้ยเอฟมึงมาเอาอันนี้ดินี่นี่เอาไปเอาเอาไปวิ่งหนีผี ไอ้สัตว์กดเออนั่นแหละ
โอเคถ้ากดคลิกปุ๊บมันจะกินให้อัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ มั้งนะ
พี่
เป็นฮะ
ไอ้มันมันมีตรงนึงยังเป็นรูอยู่เลย
ช่างมันมึง มันถ้ามันเข้า
พี่อันนี้คือปุ่มแจ้งเตือนอ่ะผมขอลงไปดูได้ไหม
เป็นหนึ่งมันให้กูซ่อมไฟ ดูตัว เอ บี ไอ เอ บี ไอ ครับ เอ บี ไอ
ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
โอเค
กำลังจะไปซ่อม โจโจโจ ขอเถอะกูไม่อยากแพ้ไอ้เหี้ย เปิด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  เปิด ไอสัตว์ดิกูโดนช็อตทุกที กูไม่ซ่อมแม่งแล้ว กูไม่ซ่อมเลยเอฟ
ไหนพี่อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกู ไอ้เหี้ยกูต้องเปิดไฟแล้วซ่อมเหรอ
โอ้โอ้
มึงออกมึงออกไอ้สัตว์
ไฟช็อตตูดไฟช็อตตูด
ไข่ตูด เออซ่อมได้แล้ว
โอเคป่ะ
เออไฟสว่างสักที มึงคิดเราจะรอดจากไอ้เหี้ยนั่นไหม
อืมรอดแล้วถ้ามันมานะเดี๋ยวผมซัดหน้ามันให้ดูเลย
<laughs>
นี่ทางเข้าบ้านอยู่ดิ
เออไปหนึ่งไปหนึ่งกูต้อง ไปเติมน้ำมันก่อนเผื่อน้ำมัน
คอยดูนะอยากโดนกัดคออ่ะ
เออมันมันบอกว่าให้ให้มึงเอาตัวรอดคืนนี้ให้ได้ ไอ้สัตว์เอ้ย
เร็วดิ
น้ำมันหมดอีก
เออที่
เติมน้ำมัน เออเติม
หยิบสิ ผมหยิบแล้วมันไม่ได้อะ
เออเละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเติมคนเดียว มันน่าจะมาตอนเที่ยงคืนมั้ง เติมแม่งไอสัตว์กูเตรียมหนีอะเติมเพื่ออะไรเอฟ
ออกซิเจน
ออกซิเจนมันก็หนีเฮียนั่น
ปะปะ
ไอสัตว์รีบเข้าบ้านเร็วก่อนที่ไอเฮียนั่นจะมา
กูวิ่งละกูใส่ speed เกียร์มาละใส่เกียร์มาละ ผมไม่ได้กลัวนะแค่อยากใส่เกียร์หมา แค่แบบ
กู
อยากกลับบ้านไวๆอ่ะเออ
เอ อเหตุผลคุยของมึงไอสัตว์
ปิดประตูปิดประตู
โอ้ย ดับหาแม่มึงอะ
กูเพิ่งเข้ามาในบ้านไอ้เมย้อย
ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเพิ่ง มันคงไม่มาหลอยกูมั้งตอนที่กูซ่อมไฟ มึงว่าไหม ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนช็อตทำเหี้ยเลย อ๋อกูลืม เร็วเออไอ้สลิม
ป่ะ
ไอ้เหี้ยมันจะมืดแล้ว ไฟกูจะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
มึงจะแกดแกดเหี้ยอะไรดูเลือดกูด้วย ปิดประตูปิดประตูปิดประตูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกู
ปะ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  กูหนีละกูไม่อยู่ละ
ให้เอาให้เอาให้เอาตัวรอดจากคืนนี้ เมื่อกี้เราจะเอาตัวรอดได้ไหม
มาพี่ไปไหน
เก็บทานอ๋อทานสำรองกดเก็บเลยเก็บเลย
เก็บไม่ได้อะ
เก็บกดไอสัตว์กด
กดไม่ติด
ข้างบนข้างบน
กดไม่ได้
โว้ยเอ้ย
กดไม่เป็น
ไอ้เฮียนั่นมันจะมาไหมนั่นน่ะ มึงก็กลัวด้วยไง หยิบเออหยิบเออ
เขวนะ
โว้ย ไฟก็ไม่เปิดด้วยเปิดแม่งเลย
ผมขอเข้าไปแอบในตัวนะ
ทำไมมึงกลัว
กูไม่อยู่อะ
อ้าว
นอนละ
ไฟมึงจะดับทำเฮียอะไร
นอนอยู่ในตู้ละ
เฮียเอ้ย มึงกล้าออกไปไหมเอฟ มันมาแล้ว เสียงแบบนี้ใช่เลยเอฟ
พี่โรรีบเข้ามา
ไม่เว้ย
เฮ้ย
ระดับกูแล้วกู
ทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูส่งไฟออกไปออกไป กูตาย โอ้
กูยังไม่ตายกูยังรอด
ไอ้ควาย ไม่เปิดตู้หรอก ไอ้เหี้ยเอ้ย เอฟไอเอฟ
ไม่อยู่ข้างๆผมใช่ไหม
กูไม่เห็นมันอยู่ไหน ไอ้สัตว์ยังบอกจะไม่กิน ไอ้เหี้ยกูรู้เลยว่าใส่ทำไมถึงแพ้ มันเป็นเพราะเราแบบปิดแต่ข้างบนน่ะเราไม่ปิดข้างล่างอ่ะเนาะ ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่สัตว์เอาใหม่
ข้างล่างมันใช่ไหมพี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกฎก่อนเราต้องดูกฎ เราก็เติมน้ำมันแล้วแล้วก็มีช่องแอร์ฮะเก็บไฟใช้แล้วก็ เอาไม้ปิดไอ้เหี้ย เปิดไฟให้สว่างซ่อมไฟอ๋อเอฟมันต้องเปิดไฟให้สว่าง แล้วก็เอาไม้ปิดปิด
ไม่งั้นมันจะโผล่มาใช่ไหม
ไม่งั้นมันจะแดกมึง อ๋อเอฟ มึงเอาไม้ไปซ่อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปทำให้กล้องวงจรปิดมันใช้ได้
นี่ห้องนี้เราไม่ได้เปิดไฟห้องน้ำ
เปิดให้หมดเลยเปลืองค่าไฟกูไม่สนไม่ใช่บ้านกู
ไปสับเรือซักผ้า
โอ้ยกูต้องไปลำบากกูอีกแล้วเอฟ กูคือช่างซ่อมอะไร ฉันมีนะว่าช่างซ่อมไฟ มืออาชีพ สายสีเหลืองเหรอ โอเคซ่อมเสร็จแล้ว
ในห้องเราผมขอซ่อมให้หมดเลยนะ
อืม
เดี๋ยวมันปีนขึ้นมา
อ๋อเอฟบันไดอยู่ไหนวะ เอฟบันไดหาบันไดก่อน อืมเติมน้ำมัน เติมไอ้สัตว์ บอกเติม เติมเยอะนะกูอ่ะ เห็นนะเอฟกล้องวงจรปิดหาย อืมเอฟมึงปิดข้างล่างให้หมดเลยนะ เดี๋ยวกู
แต่ด้านบนผมปิดแล้วนะไอ้สองอันอะ
อืม ปิดได้ก็ดีไอ้ไอ้เฮียนั่นจะถ้ามันปีนกำแพงได้กูก็ว่าแปลก
จริง
เอากูเจอบันไดแล้ว บันไดเฮียนี่ บันไดชั่วคราวเอาเฮียหยิบไม่ได้
เดี๋ยวเปิดไฟกันนะ
ห้องแอร์
ผมไล่เปิดไฟแม่งให้หมดเลย
เปิดแม่งเลยเปิดเปิดเปิดชาน
ไม้หมดหรือยัง
ฮะ
ไม้หมดยัง
ยังไม่รู้ ไอ้เฮีย ไอ้ควย
มีห้องไหนที่ไฟยังไม่ได้เปิด
ไอ้เฮียเอฟ
เรานอนได้ไหม
มีบันไดไหมวะ
เฮ้ยมันนอนได้ด้วยเหรอพี่
นอนหน้ามึงอะ คือแบบไอ้เฮียมันเฮีย ให้ข้อมูลกูเหลือสามกิก
โอ้ยเหี้ยไฟดับอีกแล้ว
ลำบากกูอีกแล้วเหรอ อย่าบอกกูต้องไปซ่อม เออก็ได้กูไปซ่อมก็ได้ไอ้เหี้ย มึงจะมืดทำควยอะไรเยอะแยะไอ้สัส ห้องเหี้ยนี้ก็ไม่มี ไม่มีกล้องวงจรปิด
ปะไปเปิดไฟปะ
เฮ้ยเหี้ยพากูไปซ่อมเลย
เพื่อ ตอนที่ผีมาเรานอนได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้
เหรอเอ้าเหรอ
เออกูเดา เปิดสัตว์เปิด
มันซ่อมไฟยังไงพี่
กูมีแฉลง โอเคซ่อมเสร็จแล้ว
ต้องใช้สแลงในการซ่อม
ฮ่าฮ่าฮ่าไอพวกไอผีเหี้ยนั่นมันกลัวแสงสว่าง ผีเหี้ยอะไรไม่กลัวแสงสว่างเออมันก็มีนี่หว่า
ใครเปิดไฟอะ
กู แต่เดี๋ยวนะ บันได กูต้องใช้บันได
เราปิดประตูให้หมดเลยได้ไหมพี่
ปิดเลยแนะนำ มั้งนะ แล้วกูเปิดกล้อง แล้วกูนั่งดูกล้อง ไอสัตว์แคมเมล่ากูใช้ไม่ได้ กล้องมันใช้ไม่ได้ ไอที่นอนมาให้นอนข้ามเวลาเอฟ เอาเฮีย
อุ้ยไฟดับอีกแล้วมั้ง
ไอเฮียไฟ ไฟกูสงสัยมีตัวเฮียไปทำไฟวะ เอฟเอ้ย
ตอนนี้ผมกลัว
ไอเฮียเอ้ย
กลัวจนขาแข็งแล้ว
กูก็กลัวมือเอ้ยเปิดประตู สัตว์เอ้ยเปิดประตู ไอ้เหี้ย
โอเค
ไอ้สัตว์ออกไปข้างนอกออกซิเจน เราต้องการออกซิเจนมากๆ ซ่อมก่อน ไอ้สัตว์กูโดนช็อต เปิด เออ ประเด็นด้วยนะกูก็เหนื่อย เรามีไฟก็ทำคุยอะไรมันไม่ได้ สัตว์เติม เติมเยอะๆช่วยด้วย ไม่ยินเสียงเหี้ยอะไรไหม ช่วยเติมมา เสียงอะไรอะเอฟ เอ๊ะทำไมภาพ ลันลันลันแล้วก็ลัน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  ไอ้โอ้
สตรีม
คุยเล่นยังไงกูเล่นไม่เป็น ไอ้ควาย
เป็นยังไงวะพี่
เออไอ้เหี้ย